ใน EP ก่อนหน้าผมได้คุยให้ฟังถึงคำพูดที่หัวหน้าควรจะต้องพูด เวลาที่ทำงานกับลูกน้อง เป็นคำพูดที่ ผมคิดว่าเป็นคำพูดดีๆเป็นคำพูดที่น่าฟังเป็นคำพูดที่ให้กำลังใจ เวลาที่เราคุยกับน้อง อันที่จริง การพูดของหัวหน้าเนี่ยมีอิทธิพลมีความสำคัญกับลูกน้องมากเลยนะครับ ถ้าหัวหน้าเป็นคนดุเป็นคนบ่นเป็นคน ชอบพูดจาแบบ ที่มันไม่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจไม่ได้สร้างกำลังใจเนี่ย มันก็ธรรมดาแล้วครับมันก็อาจจะทำให้ลูกน้องเกิดความกดดันเกิดความเครียดมาได้ แต่ถ้าสมมติว่าหัวหน้ารู้จักที่จะประดิษฐ์ประดอยคำพูดสักหน่อยผมใช้คำว่าประดิษฐ์ประดอยก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันต้องคิดมันต้องค่อยๆเรียบเรียงออกมา มันไม่ใช่ธรรมดาของมนุษย์ที่ จะพูดคำพูดแบบสามารถให้กำลังใจหรือคำพูดที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้นะครับ มันต้องฝึกฝนสักหน่อยหนึ่งผมเองก็ไม่ค่อยถนัดในเรื่องแบบนี้แต่พอเรามารับหน้าที่เป็นหัวหน้าพอรับหน้าที่เป็นวิทยากรทำหน้าที่เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาแนะนำ ในบางครั้งตอนที่เป็นหัวหน้านะครับตอนพูดถึงตอนที่ทำงานประจำนะครับบางครั้งเราก็ต้องรับบทบาทในการเป็นโค้ชเป็นคนที่คอยทำหน้าที่ feedback ให้กับลูกน้องซึ่งเป็นเรื่องปกติของหัวหน้าผมเชื่อว่าท่านก็เป็นท่านก็ต้องทำนะครับ เราต้องพูดคำพูดแบบนี้บ้างนะครับ ผมเองก็เคยได้ยินคำพูดแบบนี้กับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายที่ท่านพูดกับผม หลายๆคำผมก็จำท่านมาพูดต่อ แล้วก็ผมก็คิดว่าได้ผลดีนะ ดังนั้นเมื่อ เราเป็นหัวหน้าเนี่ย ผมคิดว่าเราต้องฝึกอะ เราต้องพยายามที่จะพูดคำพูดที่ทำให้คนรู้สึกดี คำพูดที่ให้กำลังใจคำพูดที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจคำพูดที่ทำให้ลูกน้องเกิดทัศนคติเชิงบวกมองเรื่องใดเรื่องหนึ่งในมุมที่สร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ ผมก็อยากจะหยิบยกคำพูด หลายๆคำพูดดังต่อไปนี้นะครับ มาแชร์ เผื่อท่านจะเอาไปปรับใช้ดูและผมก็เชื่อมั่นว่า ท่านก็พูดท่านก็ทำอยู่แล้วแหละ แล้วถ้าสมมติว่าท่านยังไม่ค่อยได้พูดยังไม่ค่อยได้ เอ่ยประโยคแบบนี้คำพูดแบบนี้กับน้องๆเนี่ย ผมว่าน่าลองนะ แล้วลองสังเกตดูว่าน้องจะรู้สึกยังไงน้องจะคิดยังไง สายสัมพันธ์ของท่านกับน้องจะดีมากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่เมื่อเทียบกับก่อนหน้าที่เราไม่เคยพูดเรื่องแบบนี้ ลองฟังดูนะครับ เอาละ ถ้าสมมติว่าน้องทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาละ เขาก็พยายามเขาก็ตั้งใจทำของเขานั่นแหละแต่โดยข้อจำกัดของประสบการณ์โดยข้อจำกัดของทักษะความสามารถของเขาเนี่ย มันก็ยังไม่ได้เกิดผลดีเท่า ไหร่นักนะครับเราก็อาจจะเอ่ยกับน้องว่า เรา พยายามทำดีที่สุดแล้วล่ะ ขอให้น้องพยายามทำให้เต็มที่ล่ะ มันเกิดผลอย่างไรเราก็ค่อยดูแล้วค่อยไปปรับปรุงแก้ไขกัน สังเกตไหมครับคำพูดแบบนี้ไม่ยากหรอกคำพูดที่ท่านก็พูดอยู่แล้วแหละผมว่า เมื่อเราจะต้องมอบหมายงานอะไรบางอย่างให้น้องทำ แล้วมันก็เป็นงานที่ยากสำหรับเขา เขาเองก็อาจจะ บ่นๆนิดหน่อยหรือเขาเองก็ อาจจะมีปฏิกิริยาสีหน้าอะไรบางอย่างที่แสดงว่ามันหนักอกหนักใจสำหรับเขานะครับ เราก็อาจจะพูดว่า ความท้าทายหรือความยากลำบากของงาน ที่น้องอาจจะเจอมันจะทำให้เราสตรองขึ้นนะ มันจะทำให้เราได้ประสบการณ์ดีๆมากขึ้น ถ้าเราไม่ ลองฝึกลองทำดูมันอาจจะไม่ได้ประสบการณ์แบบนี้นะ ไม่ยากใช่ไหมครับคำพูดแบบนี้ เมื่อน้อง ทำงานอะไรบางอย่างแล้ว น้องอาจจะ ไม่เห็นเรา น้องอาจจะ รู้สึกว่าเรายุ่งอยู่นะครับ น้องอาจจะคิดไปเองก็ได้นะเพราะเราเองก็พร้อมที่จะคอย support คอยช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้เขา เราก็อาจจะต้องเอ่ยเป้าสักนิดนึงนะครับว่า พี่อยู่ข้างเราเสมอนะ ไม่ต้องกังวลเวลาที่ ทำงานแล้วติดขัดตรงไหนมีข้อสงสัยตรงไหน ถ้าดูแล้วพี่ยุ่งก็ เข้าไปพบได้เลย เรายินดีเราช่วยงานกันเต็มที่เพื่อให้งานสำเร็จ สังเกตไหมครับ ดีกว่าเราไม่พูดอะไรอ่ะ พอเราพูดไปบ้างนะครับ น้องก็จะรู้สึกเบาใจลงไปได้เยอะเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่เดียวดายเวลาที่เขาต้องทำอะไรที่มันยากหรือเมื่อเขาจะต้องเจอปัญหาเรื่องไหนโอเคไหมครับ ถ้าน้องทำงานไปแล้ว เขาเจอปัญหาเขามีอุปสรรคเขาเจอข้อติดขัดอะไร บางทีเราอาจจะต้องบอกกับเขาสักหน่อยหนึ่งนะครับว่า ในการทำงานเนี่ย ใครก็เจอปัญหาเจอข้อติดขัดกันทั้งนั้นแหละ เจอมากเจอน้อยก็แตกต่างกัน ส่วนสำคัญคือว่าเมื่อเจอปัญหาข้อติดขัดเราก็พยายามแก้ไข และน้องก็ไม่ได้แก้เพียงลำพังหรอก พี่ก็จะคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำสังเกตไหมครับเป็นคำพูดที่ไม่ยากเลย ผมก็เชื่อมั่นว่าท่านก็พูดอยู่แล้ว เอาล่ะ ในบางสถานการณ์ ที่น้องเจออะไรแย่ๆมา อาจจะไปประสานงานกับหน่วยงานอื่น แล้ว เกิดปัญหาเกิด ทะเลาะกันเกิดขัดแย้งกันเกิดกินแหนงแคลงใจไม่พอใจระหว่างกัน มันอาจจะต้องมีคำพูดปลอบประโลมให้กำลังใจน้องซะหน่อยว่า เอาละเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของเรา เราก็พยายาม ระมัดระวังให้มากขึ้นว่า เราอาจจะพูดอะไรไปกระทบกระทั่งเขาหรือเราอาจจะทำอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้คาดคิดก็เป็นไปได้ ถ้าเกิดสมมติเราเล็งดูแล้วเราดูแล้วว่าเราทำดีที่สุดแล้วก็ขอให้น้องสบายใจเดี๋ยวมันก็ผ่านไป คำพูดแบบนี้ไม่ยากใช่ไหมครับ ถ้าเขา ทำงานเรื่องใดผิดพลาด เหมือนเมื่อสักครู่นะครับ ที่คุยให้ฟังไป เขาทำงานเรื่องใดแล้วมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราเองก็กำหนดหรือเขาเองก็คาดหวังไว้ เราคุยกับเขาสิครับคุยแบบนี้ ลองสำรวจดูซิว่ามันเกิดข้อผิดพลาดเกิดข้อบกพร่องตรงจุดไหน แล้วเอาข้อผิดพลาดข้อบกพร่องตรงนั้นมาเป็นบทเรียนสำหรับเรา เราจะไม่ทำเรื่องนั้นซ้ำอีกคำพูดพวกนี้ไม่ยากใช่ไหมครับ แต่เป็นคำพูดที่ผมเห็นว่าด้วยความที่ไม่ยากเนี่ยบางทีเราเองเราก็ลืมเนาะแต่มันเป็นคำพูดที่ทำให้รู้สึกดีนะเป็นคำพูดที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กำลังใจกับน้องมากเลย ลองฝึกคำพูดแบบนี้ดูครับผมเชื่อมั่นว่าท่านทำได้แน่นอน